สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มีในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป Floppa Pirate น่าจะใช่แหละ <laughs> ไม่จำอะ โอเคก็ วันนี้ก็คงจะมาดูอัปเดตนะเห็นมันอัปเดตมาเยอะอยู่ อย่างแรกเลยนะเผลอไปกดโหมดเดี๋ยวค่อยช่างแม่งแล้วกัน status นะตันสุดก็อยู่ที่ประมาณ 450 แล้วนะ แล้วก็มีผลใหม่เข้ามาด้วยผลแก๊สเดี๋ยวเราไปหาผลแก๊สกัน โอเค ติดอะไรวะ ก่อนอื่นเลยขอขยี้เจ้านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปนั่งหาผลแก๊ส แรนดอมผล เอามีหลอดเลือดแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ ตายยังอะ ยังอะยัง หลอดเลือดไม่ได้บอกจำนวน HP นะหรือว่ามันบอกแหละแต่เพราะว่าผมกดผิดไปกดภาพ <laughs> ให้ภาพมันต่ำ หวัง drop อะไม่ได้หวังอะไรอะหวัง drop อย่างเดียวอะ ขอเธอ ออบรี ซันอะ โอ้โหไม่ออกว่ะ ไม่เคยออกเลยอันนั้นคือแมปเกาะอะไรก็ไม่รู้ไหนเราไปดูกัน เกาะอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อน ไปดูเดี๋ยวเราก็รู้เอง แล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มหาผลใหม่ด้วยนะผลแก๊ส แกสผลในเนี่ย ผลของใครวะ ใครวะ <laughs> ผมตัวประเด็นว่ามันเป็นตัวประกอบที่ไม่ค่อยน่าจะจำชื่อเท่าไหร่ กระบองนี่น่าจะเป็นอาวุธใหม่มั้งเนี่ยกระบองไคโด เปลี่ยนไคโดกลายเป็นอะไรเนี่ย Hammer Floppa Man Hammer Floppa ผู้ชายถือค้อนเหรอ น่าลองตียังเลยขอทดลองหน่อยดิว่า มันจะไอ้นี่ไหม มันจะโหด อย่างที่เห็นไหม ฟุบ โอ้โห กด skill ไว้ ไม่ใช่หรอกเผื่อไอ้นี่ไง เผื่อของ level skill level status skill ผลมันกดได้เรื่อยๆนะรอเราตายแล้วเราก็กดไป ลดไปหน่อยเดียวเองอะถึกนะเนี่ยทำไปเล่นไป ชึบชึบฟุบฟับ อยู่ไหนเนี่ยไอ้จิ๊บ ไอ้จิ๊บ เอาแล้วบอสอะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ แหม แล้วมันมาอยู่อะไรบนนี้เนี่ยชึบชึบชึบอารมณ์เหมือนบอสไคโดอะ จะครึ่งหลอดแล้ว ประมาณกี่รอบก็ไม่รู้นะเหมือนว่าผมมันในนี่แหละมั้ง status มันไม่ได้สูงมาก ชึบชึบ เดี๋ยวเราจะไปหาผลแก๊ส ไม่ใช่แก๊สแก๊สแก๊สนะ <laughs> เล่นไว้ก่อน เผื่อมีคนเล่น กดเพื่อเอาไอ้นี่ status เฉยๆผลอะเวลาเราตายแล้วอะ ชึบชึบชึบฟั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 บชงเชงชงเชงชงเชงอะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง เข้ามั่งไหมเนี่ย เข้าแหละ เหมือนว่า status ผมมันต่ำเกินเลยนะ ผมไม่ค่อยได้เล่นนะแมปนี้นานๆที่ผมจะมาเล่นสักทีหนึ่ง <laughs> กดไปเถอะ เอา skill เอา status ไหน skill แม่งอัพ กดผิดอีกแล้ว21แล้ว จากเมื่อกี้เท่าไหร่ไม่รู้ ตอนที่เปิดให้ดู ไปดิ ไปนั่งนับเอาเองแล้วกัน <laughs> ฟุบฟุบฟับฟุบฟับชงเชงชงเชง ครึ่งหลอดแล้วปะเนี่ย ครึ่งหลอดแล้วเนี่ย โห ก็ตีหลายทีอยู่นะ หลายรอบอยู่นะ กว่าจะครึ่งหลอดอะ ทำไปเล่นไป ถึกอยู่นะ อยากจะรู้จริงๆว่ามันจะได้อะไร ผมว่าน่าจะมีสิทธิ์ได้กระบองอะแต่ที่คิดไว้น่าจะมีเงิน ผมหวังเอาไว้เผื่อจะได้นี่เงินไปไว้สุ่มผลให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ สุ่มหาผลใหม่ผลแก๊ส ไม่ใช่ gas station นะ นั่นมันปั๊มน้ำมัน ฮึบฟุบฟับฟุบฟับ ผมอยากจะรู้ว่ามันจะมีผลที่บินได้ไหมเนี่ย ผลแก๊สมันน่าจะบินได้แหละ คิดว่า ถ้าผลในเนี่ยผลแสงอะมัน warp ได้ warp ไปเกาะต่างๆได้ แต่ผลแสง ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อะ <laughs> แต่ผลแสงดีอย่างนะมันมีดาบ ดาบมันสามารถปั๊มไอ้นี่ได้อยู่ ปั๊ม skill ของ ผลได้อยู่ status ผลน่ะ จะตายแล้วโว้ย ชึบชึบฟับฟับฟับชึบชัดชึบปุ๊บปุ๊บชงเชง <laughs> ทำไมผมต้องเด้งทุกครั้งแล้วก็ลอยปิวแล้วก็ตายวะ เหมือนหลังกระแทกหักตายอะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าผมปิดเสียงนะนี่ผมเปิดเสียง Roblox เรียบร้อยแล้วนะไม่ได้ลืม แต่เหมือนว่าแบบนี้จะไม่มีเสียงเพลงนะ ดีแล้วแหละ ไปหาเพลงใส่เอาเองได้ไม่อยากจะไปนั่ง ปิดเพลงแล้วมานั่งเลี่ยงลิขสิทธิ์เอาเอง ผมไม่รู้ว่าแต่ละแมปมันเพลงเอามาจากไหนแต่บางแมปแม่งเพลงแม่งลิขสิทธิ์ บางแบบก็ไม่มีแหละ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอลิขสิทธิ์ไง ฟุบฟุบฟับฟุบฟับ ได้เท่าไหร่เนี่ย 150,000 โอ้ได้เยอะอยู่นะ ถือว่าคุ้มกว่าที่ตีมานานอยู่แต่ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ถ้าเกิดสำหรับคนที่ เวลน้อยนะต้องเวลค่อนข้างเยอะอยู่ <laughs> เลือดด้วยไม่ใช่ว่าอะไรหรอก skill ผลผมไป22แล้วเห็นปะ ไอ้ก่อนนี้มันก่อนอะไรก่อนลิงอะ ไอ้ใต้น้ำนั่นมันอะไรอะเห็นอะไรไหม ใต้น้ำนั่นมันคืออะไรลิงอะ อ๋อลิงลิง กอริลล่า อ๋อบักบักเอาบักชิบหายแล้วบัก เอา ชิบหายแล้วจ้าบัก บักจ้ารออะไรล่ะ บักทำไงดีวะเนี่ย <laughs> โอ้ย ให้ฉันได้เดินอย่างสะดวกเถอะ ไม่ค่อยอยากจะกดคีย์บอร์ดดังซะด้วยเพราะแม่ง กด spacebar เรื่อยๆเดี๋ยวก็พุ่งขึ้น ขึ้นขึ้น บอกให้ขึ้น <laughs> นี่เสียไหมที่มาเขาว่ายน้ำใต้โลก <laughs> ของแท้เลยนี่หว่า คนอื่นที่บอกว่าว่ายน้ำใต้โลกอ่ะอันนั้นนะของปลอมเนี่ยของแท้เลยเนี่ย <laughs> ว่ายอากาศด้วยมั้งเนี่ยสงสัย <laughs> ให้ตายสิให้ สมชื่อเดมอนแห่งการ บั๊กจริงๆเลยบั๊กอะไรเยอะจังวะ เปลี่ยน ให้มันสมชื่อเดมอนหน่อยดิ <laughs> โอ้โถเอ้ย เดมอนผู้โดนบั๊กฮะ ตาย เอากูขึ้นไป เอาฉันออกไปจากที่นี่ณบัดนาว เอาไปให้สุด มันมีอยู่วิธีหนึ่งคือวิธีฆ่าตัวตายแต่ขี้เกียจจังเลยอะ ขี้เกียจว่ายน้ำอะแต่ก็ต้องฆ่าตัวตายอีกตายสิ skill แม่งพุ่งใต้น้ำแล้วแม่งก็จมแบบลงมาเลยนะ ไอ้บอสนี่ไม่เกิดนะแสดงว่าเกิดนานอยู่พอสมควร แสดงว่าต้อง น่าจะครึ่งชั่วโมงในการเกิดหนึ่งตัวนะ ผมคิดว่า ซึ่งว่าเกิดนานพอสมควรนะแต่ไม่รู้ว่ามีอะไร drop ไอ้นั่นเกาะมันอัปเดตใหม่เหรอมันเปลี่ยนหรือว่ามันเปลี่ยนแค่รูปแบบของเกาะใหม่ และเกาะอาคินุกูหายไปไหนวะ จุดเอาเวกผลไฟก็ยังอยู่เลยนะ หรือว่าเกาะนี้วะที่เอาไว้สำหรับ นั่งจัดการ คุณได้รับสมบัติหนึ่ง ไอ้นี่คือเกาะลิงอะ ใช่นี่เกาะลิง ไอ้นั่นเกาะอะไรอะ นั่นอะ อันนั้นน่าจะเกาะเริ่มต้น ไอ้นี่เกาะอะไรทรายเหรอ ใครมันขยันสร้างเนาะแล้วก็สร้างแบบสไกลเชลเรือก็ช้า <laughs> ก่อนหน้านั้นเหมือนเห็นใครอะไรนะคอมเมนต์อะไร ขอบคุณสำหรับความคิดเห็น แรกเลยนะช้ายิบหายต้องมานั่งว่ายน้ำ โอเค อันนั้นได้เกาะทรายโอเคเกาะทราย พอถึงเกาะเริ่มต้นถ้าเกิด ผมจะนั่ง save เอาไว้จุดนั้นเพื่อหาผล จะกินทุกผลเพื่อ เอาผลแก๊สออกมา ขี้เกียจมานั่ง ไปเช็คที่เกาะ ต้องเข้าใจว่าเรือในเกมนี้แม่งช้า มีเรือมีเหมือนไม่มีเรือ โอเค ผลอะไรวะ ผลอะไร ผลพิษ อ้าวได้พอดีเลยอะ <laughs> อยากได้แม่งได้เลยเหรอ อ๋อนี่มันผลเวนอม ไม่ใช่ผลแก๊สอันนี้คือเวนอม โอ้เวนอมก็สวยนะ skill มันเป็น skill วงกว้างฮะ ให้ลองดู skill C ฟึบเอา C ไม่ออกวะ ไม่เห็นมี damage เลย What the fuck บั๊กเหรอก็ไม่ได้บั๊กนี่หว่า อ๋อเนี่ย damage มาแล้ว อ้าว damage หาย อ้าวนี่มึงอยู่ในบ่อพิษกูไหมเนี่ย ตีเข้าไหมเข้าอยู่ ผลพิษกากฮะอย่าใช้ <laughs> โอเค ต่อไปผลอะไร อะไรเนี่ย ผลแล้ววะชื่อ พอวีอะพออะไร กดใช้ก่อนอ๋อผล ไอ้นี่ผล ตีนหมี damage bug เหรอวะ เหมือน damage จะ bug นะ ผมว่าเหมือน damage ว่าจะ bug อะ เดี๋ยวขอออกเกมเข้าใหม่สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่ง โอเคเรียบร้อยก็กลับมาแล้วไหนดูดิ bug เหมือนเดิมไหม เออไม่ bug แล้ว ใช่ไหม ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวโอเคก็แสดงว่าน่าอะ skill มัน bug โอเคมาไหนดูอันนี้ดิ ผลอะไรว่ามา อะไรวะ quake ผลสั้น ผลสั่นก็อย่างที่เห็นนะเป็นแบบนี้ อันนี้ skill สึนามิ สึนามิยังทำนินจาอะไรไม่ได้นินจาแม่งโหดมาก ไม่มีอย่างอื่นแล้วอ่ะโอเค เราจะมาทีละผลเลยดูผลมันไม่ได้เยอะหรอก แต่ขึ้นอยู่ว่าดวงไม่จะเกลือไหมอะไร โคบุวะ โคบุหรือโกบุโกบุดิ อ๋อผลยาง เกียร์สอง ชึบ ชึบ เกียร์สองเวลาใช้เกียร์สองเราเสีย HP ด้วยเลยเนี่ย กด V เพื่อเป็นเกียร์สองอะ ไม่ใช่กด C โอเคตามนั้นนะตามที่เห็นนะ <laughs> ให้ตายเถอะ ทำไม damage bug อะถ้าแอดมินมาดูคลิปนี้ก็จัดการหน่อยนะ quake อีกอะ วันนี้จะเกลือเท่าไหร่เนี่ยถึงเราจะได้ผลที่เราต้องการลาวา ผลลาวาเนี่ยผลลาวา แมกมาเอ้ยแมกมาดีจังวะ เพิ่งบอกว่าดีหมาดๆไอสัตว์แม่งบั๊กเลย <laughs> โอ้ ใช้ได้ skill หนึ่งไงบ้างเนี่ย skill หนึ่ง skill เดียวหากินได้อยู่ cooldown นานเอาเรื่องอยู่นะ cooldown 5 วิ มี skill อื่นไหม skill F G V B นู่นนั่นนี่ไม่มีโอเค หรือว่าเป็นเพราะเราอยู่ใน safe zone อะ ไม่เกี่ยว แล้วมันไปไหนอะ โอ้โห อ่ะผลต่อไป เมละ เมละเมล่าเหรอผลไฟ สรุปก็ผลไฟ หาแดกเสาอัคคี ผลไฟ cooldown ไม่ก็ ไม่ได้นานมากมั้ง <laughs> หาแดกได้ skill เดียว ให้ตายเถอะ ผลต่อไปผลอะไร ผลลาวาอีกแล้ว ไม่เอาผลซ้ำดิ เนี่ยไอจุดเช็คผลก็น่าจะมาอยู่แถวๆนี้นะ มันจะได้แบบไม่ต้องมานั่งเคลื่อนที่ไปมาเมล่าอีกแล้ว แล้วแม่งก็อยู่เกาะนู่นน่ะจุดเช็คผลน่ะอยู่นู่นนู่นน่ะเกาะหนวดขาวผลพิษ พิษเช็คไปแล้วดูไปแล้วไม่เอา ผลมืดผล dark ไหนเล่นให้ดูหน่อย นี่ dark ก็ประมาณนี้ โอ้โห โอ้โห black hole พอใช้ได้อยู่พอทำมาหากินกับ black hole ได้อยู่ black hole พอทำมาหากินได้อยู่ skill V คือ เสาความมืด โอเค skill ต่อไปผลต่อไปคืออะไรไหนดูซิ มันมีอยู่3 skill เลยซะส่วนใหญ่แสงแสง skill F เป็น warp ป่ะไม่ใช่ skill Z อ๋อ Z คือยิงแสง skill X ก็คือเรียกดาบขึ้นมาดาบแสงไอ้ดาบเนี่ยสามารถ ฟาร์ม status ได้ ไม่ได้แล้วเหรอ หรือว่าต้องตีมอนเท่านั้น ตีมอนยังไม่เข้าเลยอ๋อใช่ตีมอนเท่านั้นเหรอ โถเอ้ย ตีลมไม่ได้นะต้องตีมอน <laughs> ให้ตายเถอะ ชุบชุบและเบามากเลยนะแค่94เอง ก็ตามเลเวลเลยนะ เนี่ย 94 94 เอง โอเค skill ต่อไปคือ V เป็นการ warp มั้ง ใช่ เนี่ยสำหรับใครที่อยากได้ผลที่เคลื่อนที่ไปไกลๆได้อะ skill ผลแสงเนี่ยตอบโจทย์ได้ดี ก็ขึ้นอยู่กับเมาส์เราชี้นะ ก็ถ้าเกิดเราชี้ไปเกาะนู้น มันก็น่าจะ warp ไปถึงเกาะเลยใช่ไหม ไอสัตว์ติดใบไม้ <laughs> ไปถึงเกาะไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เอาแบบเกาะนู้นเลยไกลที่สุดเลย ฟึบ โอเค ถึง ก็ตามนั้นนะ แล้วถ้าเกิดไปเกาะหนวดขาวถึงมะ ลองดูดิ ถ้าเกิดมันใช้งานแบบเคลื่อนที่ได้ผมจะได้เอามาไว้ใช้ไง ฟึบ ไปไหนวะ อยู่ไหนของโลก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> หลุดแมปไปเลย เหมือนจะเล็งสูงไม่หน่อย <laughs> โอ้โห เอาใหม่ ฟึบ อ้อเหมือนว่ามันอยู่ใต้แมปอะ ใต้เกาะใช่ปะ เหมือนว่ามันอยู่ใต้เกาะ เหมือนว่าจะไกลเกิน แสดงว่าเราต้อง warp ไปทีละเกาะทีละเกาะ ก็ถือว่าเอาไว้ใช้เคลื่อนที่ได้เดินทางได้นะ ผลแสงผมแนะนำให้ใช้ผลแสงนะ แบบนี้เรือมันกาก เรือมันช้านะ ไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่ ผลแสงเนี่ยตอบโจทย์ในการเคลื่อนที่นะ เอาไว้ warp ก็ยังดี เวลา warp มันก็นี่ด้วยนี่ มันก็ ผล up ด้วยนี่ นี่ เวลา warp ผลก็ up ด้วย โอเค วันนี้เรายังไม่เจอแก๊สเลยนะ เดี๋ยวผลแสงผมค่อยมาวน loop หาเอาทีหลังได้ โกมุไม่เอาดีผลยางอะ เควก โอ้โห เควกเยอะแล้ว เอาอย่างอื่นมั่ง เงินจะหมดแล้วนะ โกมุ แสดงว่าของเควกอะโกมุนี่น่าจะเกลือนะ ลาวา ถ้าเงินหมดเนี่ย ก็ เมละ ผลเมละ เมละ ผลไฟ ไม่เอาเด อ๋อ อันนี้ผลหมี ไม่เอา นี่ 600,000 นี่ กูได้แต่เกลือเลยเนี่ย แสงน่าจะดีที่สุดแล้วแหละของแบบเนี้ย เอา แดกสิลูก กดผิดโทษที เอากินไม่ได้อีก อ่ะ วางเอาไว้ น่าจะบั๊ก อันนั้นน่าจะเป็นผลอะไรสักผลหนึ่งอ่ะ อันนี้ผลพิษ เดี๋ยวเราค่อยไปดู ได้แสงมาเมื่อไหร่ก็จะเอาอันนั้นแหละไปดูว่าคือผลอะไร ทำไมมันกดไม่ได้ โอ้ยแต่ละผล เกลือพะยะค่ะ ครั้งหน้าเดี๋ยวผมว่าผมจะต้องเก็บเงินให้ได้สักล้านหนึ่ง เพื่อมานั่งหาผล ให้คุณผู้ชมดูนะ แก๊ส เนี่ยกูได้สักทีหนึ่งแก๊ส บินไม่ได้นะ skill Z พอๆกับเหมือนกับพิษเลยปะ ไหนลองดูดิ อ๋อ เป็นประมาณนี้ ผลแก๊ส ผล ก็ดีอยู่นะ skill ก็ถือว่าสวยนะ อันนี้เป็นวงแก๊สอะไรบ้างเนี่ย เวลาครอบมันจะต้องเป็น มี damage ด้วยใช่ไหม อุ้ย damage แรงอยู่นะ รอบเดียว จบแล้ว skill กลืนก็หาแดกไม่ได้ นอกจาก skill V ใช่ไหม กดดิกลาง อ๋อ skill C ไม่ได้ skill V skill C โอเค ก็ ในที่สุดนะครับ เราก็หาผลแก๊สได้ โดยหมดเงินไปเกือบ 600,000 500,000 กว่าเลยมั้งเนี่ย 500,000 หรือ 600,000 น่าจะ 600,000 แหละ ตีไป โอเคครับ ก็หากชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย